ครับขั้นตอนการปรุงเพิ่มอีกนะครับ ตอนเฮาลวนนี่จะเผาใส่ข้าวคั่วนะครับนะ ถ้าใส่ข้าวคั่วก่อนนี่ข้าวคั่วมันสิเละมันสิบ่แซ่บ เอาว่าแล้วก็ปรุงเด้อประเทศนี้เด้อ ปรุงที่ซอยเตรียมไว้นะครับ เอา ปรุงที่ซอยเตรียมไว้นะครับ นี่ เอ้ย หอมฉุยเลยว่ะ นี่ อันนี้บ่ซอยนะครับใบสะระแหน่นี่จะบ่ซอยนะครับ เพราะว่า เด็ดเป็นยอดไปนะครับ ที่นี่ก็ข้าวคั่ว ข้าวคั่วถ้าเฮาใส่ตอนเฮาลวนมันสิเละนะครับ เพราะฉะนั้นจะใส่ตอนลวนเด็ดขาด มันจะเละนะครับ ข้าวคั่วชิ้นใหญ่ๆเนี่ยจักหน่อยหนึ่ง นะครับ คั่วใส่ที่หลายจักหน่อยจังหอม ที่นี่ ก็สิแม่นขั้นตอนการคนนะครับ คนให้เข้ากัน บ่พอหยังจังชิมเพิ่มนะครับชิมเลยจังเพิ่มนะครับ เอ้ยมาหอมแท้ ข้าวคั่วคั่วใหม่ๆ พริกผงใหม่ๆ นะครับหอมสุดยอดเลยครับโอ้ย มาหอมแท้ บ่แซ่บก็ คนโซ่เด้อพี่น้องเด้อคันปานนี้นะ อื้อ เบิ่ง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  ซิมเบิ่งจักหน่อยมันขาดหยัง มาซิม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 จักหน่อยหนึ่ง ซิมเบิ่งจักหน่อย
กล้า ไม่ดื้อไปเล่นกับยายอ้อยไปไปลูกไม่ดื้อลูกไม่ดื้อไปไป
พอดีครับผมแซ่บแซ่บแซ่บ
ไปลูกไปไปหายาย
โอ้ยมาแซ่บจ้ะ
กล้าไม่ดื้อลูกไปกล้าไม่ดื้อนะ
อันนี้ก็สิตำบักหุ่งนะครับประเทศนี้ครับ ตำบักหุ่งอีกครกหนึ่ง ตำบักหุ่งไปกับปลาแห้ง บักหุ่งกับปลาแห้ง แซ่บๆ ใส่บักเขือเทศใส่บักนาว เอา อันนี้ พร้อมเสิร์ฟนะครับนะ อันนี้พร้อมเสิร์ฟนะครับ ไปแซ่บๆเหมือนกันครับ ไปบ่ทันกินแรงมาเด้อ